แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตจากประกันสังคม วิธีเช็คเงินสะสมด้วยเลขบัตรประชาชนออนไลน์นะคะ ประกันสังคมเช็คเงินสะสมได้แล้วนะคะสำหรับมาตรา 33 39 และ 40 ด้วยการเช็คด้วยบัตรประชาชนแบบออนไลน์ คลิปนี้มีวิธีและขั้นตอนดำเนินการมาให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ และก่อนไปดูวิธีอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ไปเริ่มกันที่อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคม หรือที่ www.sso.go.th จากนั้นคลิกไปที่ผู้ประกันตนนะคะ เป็นการเข้าสู่ระบบ กรอกเลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก กรอกรหัสผ่านคลิกเข้าสู่ระบบ ข้อมูลสิทธิประกันสังคมที่สามารถตรวจสอบได้มีรายละเอียดดังนี้นะคะ ข้อมูลการส่งเงินสมทบ ยื่นแบบขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาล การใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตร ขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตร ขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน ขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ เลือกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงิน ประวัติการทำรายการนะคะ นี่คือข้อมูลรายการที่สามารถตรวจสอบได้ สำหรับจำนวนผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม เดือนพฤษภาคม 2565 มาตรา 33 จำนวน 11,250,428 คน มาตรา 39 จำนวน 1,900,944 คน และมาตรา 40 จำนวน 10,796,045 คนนะคะ อัปเดตจากประกันสังคมวิธีเช็คเงินสะสมด้วยบัตรประชาชนแบบออนไลน์นะคะ